ทำอะไรคะ หนูง่วงแล้ว นอนนอนนอนง่วงมากเลย หลับแล้วเหรอ หืม หลับแล้วเหรอ หลับแล้วเหรอ หลับแล้วเหรอคะ หืม คุยด้วยหลับเลย ตื่นขึ้นมาพูดกันหน่อยสิ ตื่นขึ้นมาคุยกันหน่อยเร็ว หืมหนูง่วงเหรอ ง่วงเหรอคะ ง่วงเหรอ น่ารัก ง่วงง่วงนอน ง่วงนอนอุ้ยหน้าสวยอ่ะ หลับแล้วเหรอ สบายเลย สบายเลย ขอดูหน้าใกล้ๆหน่อย ดูหน้าหน่อยอุ้ยหาว ไปไหน อย่าเพิ่งไปสิ เอาอ๋อ มานอนตรงนี้ อ๋อ จะมานอนตรงนี้ ออกจากตรงนั้นมานอนตรงนี้ อืม ตรงนี้เย็นกว่าเนาะ ตรงนี้เย็นกว่าใช่ไหมคะ ตรงนี้เย็นกว่าใช่ไหมคะ หน้าบานเลยนะเราอะ ถ่ายหน้าใกล้ๆหน่อย ยิ้มหน่อย เอายิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยเร็ว เอายิ้มสวยๆ เอายิ้มหวานๆหน่อยสิ โอ้ย บอกให้ยิ้มอ้าปากเลย อ่ะยิ้มหน่อย ยิ้มใส่กล้องหวานๆหน่อยเร็ว อ่ะยิ้มหวานๆหน่อยเร็ว ยิ้มหวานๆได้เป็นดาราแล้วนะเราอ่ะ มาถ่ายหน้าใกล้ๆหน่อยไปไหนอีกอ่ะ เฮ้ยจะแมนเงือดหลาย ให้ทายดีๆนี่ คุณเล่นโตเนาะยะเม เฮ้ยเฮ้ย เอาหลับแล้วเหรอ คุยไปคุยมาหลับอีกแล้วเหรอ หลับอีกแล้วเหรอคะ คุยด้วยหน่อย ง่วงนอนเหรอง่วงนอนหนูกินข้าวยังคะ กินข้าวยัง เอาหลับแล้วเหรอ คุยด้วยอยู่ดีๆหลับแล้วโอ๊ย หลับแล้วว่า หลับแล้วว่า หลับแล้วเหรอดูหน้าใกล้ๆหน่อย มายิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว เหม็นไหมไปนอนใกล้รองเท้าเขาอะเหม็นไหม หลับแล้วโอ้ยหลับแล้วหลับจริงๆด้วย หลับจริงๆด้วย หลับแล้วเหรอ หลับแล้วเหรอ น่าสบายจังเลย อุ้ยยังไม่หลับ อุ้ยยังไม่หลับ ยังไม่หลับ ยังไม่หลับ <laughs> ยังไม่หลับเหรอ ยังไม่หลับเหรอมองอะไรคะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหวานเร็วยิ้มหวานใส่กล้องเร็ว อ่ะยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยคนสวยคนสวยยิ้มหน่อยสิคะ แหม วันไหนด้วยไหนก็ไม่ได้ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะพูดด้วยก็ไม่พูดด้วย แล้ว